ขอเชิญทุกท่าน รับชมกับ น้องเพชร ทรงกำพลครับ รับบทบาทเป็นเจ้ายา ลูก ของเจ้าประยง หรือไอ้เท่าเมธา ชีวิตต้องมาอยู่ภายในป่าจะเป็นเช่นไร น้องเพชรน้อมนำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมครับในค่ำคืนวันนี้ หล่น
สายเลือดพ่อเท่า เมธา ผมชื่อเจ้ายา คนยาก พ่อไม่เหลียวแล แต่แม่ ยังรัก แต่ยัง ทุกข์หนัก ไม่นาย อยากพูดดีๆก็ไม่ได้ เพราะพ่อ ไม่ให้ พูดดี
โตแล้ว
อยากมีฝีมือพ่อ ไม่ให้มีพ่อคอยตบตี ด่าไล่ พูดดีไม่ได้ ฝึกให้ใจดำ ให้พูดแต่คำหยาบคาย